รถยนต์ Suzuki Ciaz RS สีดำ ตัวท็อปปี สองพันสิบแปด คันนี้ เป็นรถยนต์ อีโคคาร์ทรงสวยที่ประหยัดน้ำมันมาก ๆ รุ่น อาร์ เอส เป็นรุ่นท็อปสุดในตระกูล Ciaz ตกแต่งด้วยสัญลักษณ์ อาร์ เอส บนฝากระโปรงท้าย มาพร้อมชุดแต่งสปอร์ตรอบคัน ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ฮาโลเจน กระจังหน้าโครเมียม ไฟตัดหมอกคู่หน้า และกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้า ล้ออัลลอยขนาด สิบหก นิ้ว เครื่องยนต์เบนซิน สี่ สูบ หนึ่งจุดสองห้า ลิตร ภายในของห้องโดยสาร Suzuki Ciaz คันนี้ ตกแต่งด้วยโทนสีดำ เบาะหนังสีดำ มาพร้อมพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน เกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที ฟังก์ชันความบันเทิงก็มาพร้อมจอสัมผัสขนาด เจ็ด นิ้ว มีระบบนำทาง Navigator และช่องเก็บสัมภาระในตอนท้ายของรถก็ยังกว้างขวางมากอีกด้วยค่ะ เรียกได้ว่ารถยนต์ Suzuki Ciaz คันนี้เป็น อีโคคาร์ที่พร้อมทั้งสมรรถนะ สะดวกสบายในการใช้งาน ยังมีการรับประกันในส่วนของเครื่องยนต์ เกียร์ และกล่อง อี ซี ยู ให้อีก หนึ่ง ปีหรือ หนึ่งหมื่น กิโลเมตร สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่โทร ศูนย์สอง เจ็ดหนึ่งเก้า แปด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  หรือ ศูนย์แปดศูนย์ หกเจ็ดแปด สามสี่ห้าหก และสามารถเข้ามาชมรถเพิ่มเติมที่โชว์รูมศูนย์รถยนต์มือสองเก่งพระรามเก้า ตั้งอยู่ที่ถนนพระรามเก้า ซอย สามสิบเจ็ด แล้วมาเจอกันนะคะ